จ๋า จ๋าลูกจ๋า จ้า ค่ะ จ้า ส้มๆไม่ต้องให้คุยแข่งกันกับข้าวสุกนะคะ เนี่ยจะนอนเฝ้าแม่ตลอดติดแม่มากข้าวเท้าว่าไงลูก ว่าไงคะ ข้าวเท้า แม่ไม่อยู่บ้านหนูต้องกินข้าวนะลูก ส้มๆรู้ไหมส้มๆถ้าแม่ไม่อยู่บ้านเขาจะไม่ค่อยกินข้าว แม่ไม่อยู่บ้านนะลูกแม่ไปขอนแก่นน่ะหนูต้องกินข้าวนะคะ ค่ะกินข้าวเยอะๆนะลูก รู้ไหมเพราะส้มๆเขาจะติดแม่มาก จะเฝ้าแม่ตลอดถ้าแม่ไม่อยู่เขาจะเหมือนประท้วงอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็กลับมาแม่กลับมาน้องจะดูผอมลงนิดนึง อืม จ้าแม่รักหนูนะคะ แม่รักชมๆนะลูก ชมๆต้องกินข้าวเยอะๆนะ รู้ไหม อืม เดี๋ยวแม่ก็มารู้ไหมลูก รู้ไหมคะ จ้าไหนหันหน้ามาคุยหน่อยสิคะลูก ไหนหันหน้ามาหน่อยสิหันหน้ามาหน่อย หันหน้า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  หันหน้าเออ เออเด็กน้อยติดแม่เนี่ยลูกเออเด็กน้อยติดแม่ ติดแม่มาก ครั้งที่แล้วแม่กลับมา ส้มๆดูผอมลงเพราะว่าเขากินข้าวน้อย ค่ะ ค่ะลูกค่ะลูกเออแม่รักหนูนะคะ แม่รักชมๆนะคะ ต้องกินข้าวเยอะๆนะลูกนะรู้ไหมเดี๋ยวแม่มานะคะ แม่ไปทำธุระแม่ก็มานะลูก จ้า อืมอย่าลืมกินข้าวเยอะๆนะรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมคะ เอาแงนะเขาจะนั่งคอยแม่ทุกวันถ้าแม่ไม่อยู่เขาจะชอบนั่งคอยแม่ รอแม่เพราะเขาพ่อส้มๆเนี่ยเขาจะติดแม่มาก จะอยู่ใกล้แม่ตลอดจ้าแม่รักหนูนะคะ แม่รักส้มๆนะคะ ค่ะ อืมชอบให้แม่หวีขนให้อ่ะกินก่อนกินก่อนนะคะกินก่อนนะลูกไปกินก่อนนะ